สวัสดีค่ะ ช่อง LadyBanna ค่ะ วันนี้พี่แรมจะพาชมสวนแตงร้านค่ะ หลังจากที่เราปลูกแตงร้านมาได้ 17 วันค่ะ ตอนนี้แตงร้านของพี่แรมก็เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มมีใบ 4-5 ใบแล้วค่ะ ในช่วงที่เราปลูก 17 วันหลังจากที่เราปลูกนะคะ เราก็จะให้น้ำทุกวันค่ะ ให้น้ำด้วยระบบสายน้ำหยดค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่หน้าร้อนมากๆค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แตงร้านของเราเหี่ยวเฉาตายค่ะ เราก็จะให้น้ำในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ให้ดินมีความชุ่มชื้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำค้างแตงเสร็จแล้วค่ะ เราทำค้างแตงในลักษณะเป็นซุ้มลอดค่ะ เพื่อที่เวลาเราเก็บผลแตงนะคะ เราจะได้ไม่ร้อนค่ะ แล้วก็จะทำให้การเก็บผลแตงนั้นง่ายขึ้นค่ะ วัสดุที่เราใช้ทำค้างแตงนะคะ ก็จะมีไม้ไผ่ค่ะ ขนาดความยาวของไม้ไผ่ก็จะมี 3 เมตรค่ะ หลังจากที่เราทำไม้ไผ่ค้ำยันไว้นะคะ ก็จะมีความสูงประมาณ 2 เมตรครึ่งค่ะ แล้วก็ใช้ตาข่ายค่ะ แล้วก็ใช้ลวดมัดตาข่ายอีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็ใช้เชือกนะคะ ประมาณ 5 เส้นค่ะ ทำเป็น 5 แถวค่ะ เพื่อที่เวลาที่แตงของเรามีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น จะได้รองรับน้ำหนักได้ดีค่ะ ในช่วงที่เราปลูกได้ 4-5 วันนะคะ แตงร้านของเราก็เริ่มจะงอกขึ้นมา พอช่วงที่งอกเนี่ยค่ะ ช่วงนี้จะมีแมลงมากินแตงร้านของเราค่ะ เราก็ได้มีการซ่อมแซมก็คือการปลูกลงไปใหม่ค่ะ แล้วก็แตงร้านก็จะเกิดงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ บางต้นก็จะไม่เสมอกันค่ะ ก็จะมีต้นเล็กบ้าง ต้นโตบ้างค่ะ แมลงที่ชอบมากินต้นแตงร้านของเรานะคะ ในช่วงที่เขามีต้นอ่อนนะคะ ก็จะเป็นพวกแมงจีซอนหรือว่าแมงกะชอนค่ะ อันนี้จะมาชอบมากินบ่อยๆค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นแตงร้านของเราโตไม่ทันเพื่อนค่ะ เราก็ได้มีการปลูกซ่อมแซมค่ะ ตอนนี้ก็มีต้นเล็กบ้างต้นโตบ้างค่ะ การปลูกแตงร้านในช่วงหน้าร้อนนะคะ ที่สำคัญเลยที่ต้องระมัดระวังก็คือการปลูกแตงร้านในช่วงหน้าร้อนเนี่ย อย่าให้ต้นแตงร้านไปอยู่ใกล้กันกับถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกก็คือที่เรามาครอบไว้นี่ค่ะ ที่เราเจาะรูเป็นวงกลมเนี่ย อย่าให้ต้นแตงร้านของเราไปใกล้ถุงพลาสติกนี้นะ เพราะว่ามันจะมีความร้อนค่ะ ต้องให้อยู่ตรงกลางระหว่างหลุมพอดีค่ะ เพราะความร้อนจากผ้ายางพลาสติกค่ะ จะทำให้ต้นแตงร้านของเราเหี่ยวเฉาตายได้เร็วค่ะ ที่สวนนี่จะระมัดระวังค่ะ เวลาที่เราปลูกเราจะพิถีพิถันมากเลยค่ะ เวลาที่เราปลูกเนี่ย เราก็คือจะต้องให้อยู่ตรงกลางระหว่างหลุมพอดีค่ะ อันนี้จะดีมากเลยนะคะ สำหรับท่านที่ปลูกแตงร้านใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่รู้เทคนิควิธีก็วันนี้เราก็มาบอกวิธีการปลูกค่ะว่าต้องให้ปลูกตรงกับหลุมตรงกลางของวงกลมของผ้าพลาสติกนะคะ ให้อยู่ตรงกลางพอดีค่ะ ถ้าเราอยู่ชิดขอบเกินไปจะทำให้ถุงพลาสติกน่ะเขาจะมีความร้อนมากค่ะ จะทำให้แตงร้านของเราเหี่ยวเฉาตายได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะต้องเร่งให้แตงร้านของเราโตเร็วๆค่ะ การเร่งที่ดีก็คือการให้ปุ๋ยค่ะ ที่สวนของเรานะคะ ก็จะมีการให้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ค่ะ เราก็จะนำปุ๋ยสูตร 15 15 เนี่ยมาผสมกับน้ำ 2 ลิตรค่ะ ก็คือเราจะต้องใส่ปุ๋ยลงไปประมาณ 4 กิโลกรัมค่ะ ต่อน้ำ 2 ลิตร เราก็จะนำมาแช่ไว้ในถังค่ะ แช่ไว้ 1 คืนค่ะ พอรุ่งเช้าเราก็จะเอา สายน้ำที่มีการดักตะกอนค่ะ จุ่มลงไปในถังพลาสติกค่ะ ที่เราแช่ไว้ 2 ลิตรค่ะ กับปุ๋ย ปุ๋ยก็จะละลายพอดีค่ะ แล้วก็จะทำการให้ปุ๋ยในช่วงเช้าค่ะ หลังจากให้ปุ๋ยเสร็จแล้วผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาให้น้ำตามค่ะ แล้วก็ให้น้ำประมาณสัก 10-20 นาทีค่ะ ก็แล้วแต่สภาพนะคะว่าวันนี้ พื้นดินของเราจะแห้งน้อยหรือแห้งมากค่ะ ให้เราดูนะคะ ให้เราหมั่นดูว่า พื้นดินของเราค่ะ ถ้าแห้งน้อยก็ให้น้ำที่ปริมาณมาก ถ้ายังชุ่มๆก็ให้เพียงเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าการปลูกแตงร้านค่ะ เขาจะชอบน้ำค่ะ ชอบน้ำมากๆเลย ถ้าน้ำไม่เพียงพอนะคะ ก็จะส่งผลต่อเมื่อที่เขามีผลค่ะ ผลของเขาก็จะมีรสชาติขมนะคะ ถ้าเราให้น้ำที่เพียงพอผลของเขาก็จะสวยค่ะ แล้วก็ เรียวตรงดีค่ะ อันนี้ก็เป็น เทคนิคง่ายๆค่ะ ที่เรานำมาฝากกันค่ะ สำหรับน้ำที่เราจะนำมาสูบใส่หรือว่าเราจะส่งผ่านระบบสายน้ำหยดเนี่ยค่ะ แนะนำนะคะว่าจะต้องเป็นน้ำจากบ่อ หรือว่าจากสระหรือว่าจากห้วยหนองคลองบึงก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่มีห้วยหนองคลองบึงนะคะ เราก็จะต้องขุดสระเล็กๆไว้ค่ะ แล้วเราก็ ปั่นน้ำจากใต้ดินค่ะ ขึ้นมาพักไว้ในบ่อก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีสารอาหารค่ะ จะทำให้น้ำของเราไม่มีกรดมีด่างค่ะ จะทำให้ต้นแตงร้านของเราโตเร็วด้วยค่ะ ที่สวนของเรานี้นะคะ ก็ปลูกแตงร้านมาได้หลายปีแล้วค่ะ ก็ ปลูกแตงร้านบ้าง แตงกวาบ้างค่ะ ก็ปลูกผสมกันค่ะ ปลูกมาได้10กว่าปีแล้วค่ะ เราก็จะมีความเชี่ยวชาญนิดนึงค่ะ ก็เลยนำเทคนิคและวิธีการทำดีๆมาฝากกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการปลูกแตงร้านนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับแตงร้านที่เราปลูกในครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าพี่แรมใช้แตงร้านพันธุ์อะไรนะคะ ครั้งนี้นะคะพี่แรมใช้แตงร้านลูกผสมพันธุ์บิ๊กกรีนพลัสค่ะ จากเมล็ดพันธุ์ตราศรแดงค่ะ พันธุ์นี้นะคะ ผลของเขาจะสีเขียวสวยทุกฤดูค่ะ ก็คือฤดูไหนก็ปลูกได้ค่ะ ก็เขียวสวยทุกฤดูค่ะ สำหรับผลของเขานะคะ ก็จะมีหัวท้ายตรง ทรงกระบอกเนื้อหนาน้ำหนักดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากปลูกแตงร้านนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากปลูกแตงร้านเหมือนพี่แรมก็แนะนำให้ไปซื้อใน Lazada ก็ได้นะคะ หรือว่า Shopee ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายก็ได้ค่ะ เมล็ดพันธุ์ตราศรแดงค่ะ อันนี้ปลูกแล้วก็ ผลของเขาจะสวยค่ะ แล้วก็โตเร็วด้วยค่ะ ช่องทางการซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะคะ พี่แรมก็จะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจะโทรโดยตรงก็ได้นะคะ พี่แรมก็จะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หรือว่าจะสั่งไปทางไลน์ก็ได้นะคะ มีทั้งขายตรง แล้วก็ Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ทางไลน์ค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะคะ พี่แรมก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของ LadyBanna มาตลอดค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปค่ะ เพราะว่าเราจะอัพการปลูกแตงร้านของเรามาให้ชมเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ